โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใน iPad นี่คือภาพมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ตอนมา cast เกมเนี่ย <laughs> เริ่มลังเลแล้วว่าทำไงดีวะเนี่ย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Best นะครับ และในคลิปนี้ผมจะมาใช้มือถือ versus iPad เรามาดูกันว่า สอง ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง มือถือผมใช้มา ห้า ปีเต็มๆ เอ้ย หก ปี เอ้ย ไม่รู้กี่ปีสำหรับเกมนี้ แต่ว่าตัวนี้แอบเล่นมาเป็นปีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า สอง ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง และคลิปนี้ผมจะมาขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยสามารถมาเล่นใน iPad ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีเหตุผลอะไรนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ แล้วก่อนที่จะไปรับชมต่อ ใครเนี่ยต้องการที่จะเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมมี Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี มาแนะนำครับ นั่นก็คือ LDplayer เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเล่นเกมมือถือบน พี ซี ได้แบบลื่นไหล พร้อมกับมีเกมมากมายที่ให้ทุกคนเลือกเล่น คำเตือนอาจจะมีบางเกมนะครับที่ผู้พัฒนาไม่อนุญาต อาจจะทำให้ ไอ ดี ของท่านโดนแบนได้นะครับ อย่างเช่น Call of Duty Mobile ที่ผู้พัฒนาไม่รองรับนะครับ แต่ก็ยังว่าเลยครับ มีอีกเป็นพันเป็นหมื่นเกม ที่รอให้ทุกคนไปลองเล่นบน LDplayer บอกเลยว่าทั้งลื่นทั้งเสถียรเพราะว่านี่คือ LDplayer สำหรับใครที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดและลองใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าโหลดกันแล้วไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคผมสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้มาเอ่ออยู่ในหน้าจอที่แปลกใหม่นิดหน่อยนะครับ มาเจอกันในหน้าจอของ iPad นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิป วี เอส กันนะครับผมโอเค พูดถึงเรื่องของ iPad นะครับผมทุกคนครับ คือผมเนี่ยใช้ iPad นะ ตัวที่ผมใช้คือ iPad Pro นะครับผม เอ็ม ทู นะครับผมยังไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เนาะคือจริงแล้วเนี่ยผมอ่ะก็ทำการลองเล่นใน iPad มาก็น่าจะหลายเป็นเป็นปีแล้วแหละ เพราะว่า iPad ตัวเนี้ยผมก็มีมานานแล้วนะครับ และผมเนี่ยไม่เคยเลยครับผมที่จะใช้ iPad ในการ cast เกมเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะแอบมาเล่นใน iPad บ้าง ฝึกเล่นใน iPad บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ยังเล่นในมือถือเป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะครับ เอาล่ะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดกันนะครับถึงเรื่องของ iPad เป็นหลักเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างจากมือถือยังไงเนาะแต่ว่าผมขอทุกคนหนึ่งอย่างได้ไหมครับว่าผมเนี่ยสามารถมา cast เกมใน iPad ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมขอมาพูดเหตุผลก่อนเลยนะครับ เหตุผลแรกเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มปวดตานะครับจากการที่ผมเล่นในมือถือเนี่ยเป็นหลักบ่อยกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้ว เพราะว่าผม cast เกมไงผมต้องเข้ามาฝึกเข้ามาซ้อมเข้ามาหาข้อมูลอะไรต่างๆ ซึ่งผมใช้เวลา ห้า ปีในการเล่นทุกวันย้ำว่าทุกแทบจะทุกวันเลยนะครับ คือมันก็เสียสายตานิดหน่อยนะครับ อันนี้หนึ่งนะ ข้อที่ สอง เลยนะครับ การที่ผมจะมาเล่นแล้วก็ทำให้ภาพมันสวยได้ขนาดนี้มือถือไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าความละเอียดหน้าจอของ iPad เนี่ยมันสูงกว่ามือถืออยู่แล้วนะครับ ซึ่งการที่ผมมาเล่นใน iPad เนี่ยมันสามารถรีวิว skin ปืนหรือว่ารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยด้วยความละเอียดที่ชัดมากๆได้นะครับ เพราะว่า iPad เนี่ยมันมีความละเอียดหน้าจอสูงกว่านั่นเองนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยนะในการที่ผมจะมา cast ใน iPad มุมมองภาพก็จะประมาณนี้ทุกคนโอเคไหมครับ ทุกคนถือว่าโอเคไหมถ้ามุมมองภาพประมาณนี้สำหรับการเล่นใน iPad ผมไม่ได้ทำให้ภาพมันดูย้วยดู ยืดอะไรนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยทำให้ภาพของมันเนี่ยขยายนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่ามันก็ได้มุมมองภาพที่เหมือนกับมือถือเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครนะครับอนุญาตให้ผมมาเล่นใน iPad นะครับ ก็ขอนิดหน่อยแล้วกัน คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าโอเคอนุญาต และถ้ามีเหตุผลก็สามารถพิมพ์เหตุผลมาได้นะครับ อันนี้ผมขอความกรุณาทุกคนด้วยนะครับ ผมช่วยผมหน่อยนะครับ บอกผมหน่อยว่าอนุญาตให้ผมเล่นใน iPad หรือเปล่านะครับ ถ้าเล่นได้ผมก็โอเค ผมจะได้มาฝึกใน iPad เป็นหลักเลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อแตกต่างสำหรับ iPad กับมือถือหลักๆเลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับผมมาพูดถึงในมือถือก่อนแล้วกันนะครับ โอเค และถ้าสังเกตนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือมือถือเนี่ยจอภาพส่วนใหญ่ที่ผม cast เกมเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ ก็คือจอภาพของมันเนี่ยจะกว้างนะครับผม คือจอภาพของมันอาจจะกว้างมาด้านข้างนะครับผม คือด้านข้างตรงเนี้ยด้านข้างตรงเนี้ยมันจะกว้างกว่า iPad นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของมือถือนะหนึ่งอย่างเลยที่เอ่อผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นในมือถือ เพราะว่าจอด้านข้างมันดูกว้างกว่า และผมเป็นสายแบบดูหนังไง มันได้ความ cinematic ไง มันได้แบบความภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ ข้อดีของมือถืออีกข้อหนึ่งเลยเนี่ยก็คือมันกระทัดรัดมือครับผม มันเล่นแล้วมันจับถือแล้วแบบสะดวก มันติดมือ มันเล่นแล้วมันสนุกอะครับทุกคน ก็คือเราสามารถเล่นแบบว่าเนี่ย มันมันถนัดมือแล้วก็ผมเล่นมันหลายปีด้วยมั้ง มันก็เลยรู้สึกว่าผมก็เล่นในมือถือแล้วมันก็ถนัดมือแล้วก็เล่นสนุกมาโดยตลอดนะครับผมไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะ ถ้าพูดถึงข้อเสียที่บอกว่า เอ้ย ภาพมันมันมองยาก ภาพมันแบบว่าจอเล็กอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าจอเล็กมันไม่มีมันไม่ใช่เหตุผลหลักเลยว่ะในการที่ผมจะเลิกเล่นในมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตเห็นภาพนะครับ มันก็จะมีความแตกๆบ้าง มันมันแตกระยิบระยับที่อยู่ในรัศมีไกลๆครับ เออ อันนี้ถ้าพูดถึงสาย cast เกมนะครับ ก็อยากให้ภาพมันสวยที่สุดไง อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะ แต่ว่าข้อดีข้อที่สองก็คือกระทัดรัดมือนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่สามในการเล่นในมือถือนะครับ สามารถพกไปได้ทุกที่เลยครับผม ทุกที่ทุกเวลานะครับ เราคือกิจวัตรประจำวันของเราอะคือมันพกมือถืออยู่แล้วเว้ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น iPad แล้วก็ถือ iPad ไปแบบทุกที่มันทำไม่ได้นะครับ มันยากมากๆนะ แต่ว่าการเล่นในมือถือเนี่ยมันสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับผม และข้อต่อไปนะครับก็คือมือถือของเราเนี่ยมันน้ำหนักของมันเนี่ยไม่ได้เยอะเท่า iPad นะครับผม ถ้าพูดถึงตัว iPad นะครับ คือ iPad เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับผม แล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่ามันก็มาพร้อมกับน้ำหนักที่มากกว่านั่นเองนะครับผม มือถือก็เลยมีข้อดีตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือการที่เราสามารถเล่นน้ำหนักไม่สูงมาก ถ้าหากว่าใครเล่นใน iPad ก็อาจจะมีขาจับอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมแล้วผมชอบการเล่น gyroscope เพราะว่า gyroscope มันเล่นแล้วมันได้อรรถรสในการเล่นเกมมากกว่านะครับ อันนี้สำหรับผมนะไม่เกี่ยวกับทุกๆคนนะครับ ผมคิดว่าข้อดีของมือถือก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามือถือก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยไม่สามารถปรับภาพที่สูงได้นะครับ ถ้าหากว่าปรับภาพที่สูงเนี่ยแน่นอนครับมือถือก็จะร้อนนะครับ แล้วเราก็ต้องหา gadget มาเพิ่มนะครับ เช่นพวกพัดลมมือถือที่เอาไว้สำหรับแปะด้านหลังมือถืออะไรอย่างเงี้ย และคือถ้ามือถือร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราติดเจ้าตัวนี้ไปเนี่ยมันก็ทำให้มือถือหนักขึ้นเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียสำหรับมือถือถ้าหากว่ามือถือร้อนเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นในมือถือแล้วเนี่ยก็ปรับภาพต่ำสุดมันก็ได้ภาพที่ไม่ได้แบบสวยขนาดนั้นนะเนาะ และข้อเสียข้อถัดไปก็คือจอมันเล็กนะครับ จอมันเล็กมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถ มองศัตรูในระยะไกลได้แบบชัดเจนไงทุกคน เออ มันระยะไกลมันก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้มากกว่านี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปพูดถึงข้อดีข้อเสีย iPad นะครับ ให้จำภาพตอนนี้ไว้ก่อนนะ มือถือเนี่ยภาพมันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบบฉับพลันเลยนะ ให้ทุกคนเห็นว่ามือถือกับ iPad จอภาพมันแตกต่างกันยังไง หนึ่ง สอง สาม ไป นี่ครับผมทุกคน เห็นไหมว่าจอภาพของมันเนี่ย <laughs> คือมันจะเป็นจอภาพแบบสี่เหลี่ยมนะครับผม สี่เหลี่ยมในการเล่นเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยประมาณนี้แหละ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมเนาะถ้าเราเล่น ใช่ไหม เห็นไหมครับ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ซึ่งมันก็ ถ้าคนเล่นอ่ะ มันก็สนุกแหละ แต่ถ้าหากว่าใครแบบดูคลิปนี้ผ่านมือถือเนี่ย มันก็ได้ภาพที่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็คิดเครียดหน่อย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย เห็นไหมว่าเมื่อกี้นะครับ ข้อดีของมือถือเนี่ยก็คือจอภาพเนี่ยตรงด้านข้างอ่ะทุกคนมันจะกว้างกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะกว้างกว่า เพราะว่าอัตราส่วนของมันคือ สิบหกต่อเก้า แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะ สี่ต่อสาม ใช่ไหม เออ ก็คือมันแบบได้ความสูงกับความต่ำอะครับ มุมมองภาพอะนะ ความสูงกับความต่ำเนี่ยที่มากกว่ามือถือ แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับผมนะ ประโยชน์จริงๆเนี่ยก็คือมุมมองภาพที่ด้านข้างอะมันกว้างกว่า มันก็ทำให้เห็นศัตรูที่อยู่ด้านข้างอะได้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นข้อดีของมือถือนะครับ ข้อเสียของ iPad ข้อแรกเนี่ยก็คือนี่แหละ มุมมองด้านข้างนะครับผม แล้วก็จอภาพเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ไง ตอนแคสเกมมันก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยผมจะแก้ไขโดยการที่ผมเนี่ยจะปรับภาพประมาณนี้นะครับ คือจะครอบหน้าจอเข้ามานิดนึง คือมันก็ได้ความละเอียดภาพที่แบบเหมือนมือถือนะครับ แต่ว่าอาจจะด้านข้างเนี่ยไม่ได้กว้างกว่านะครับ จากตอนแรกเนี่ยภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็เปลี่ยนภาพเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ดูแบบคลิปวิดีโอเหมือนกับในมือถือ แล้วก็ดูได้เต็มจอด้วยเนาะ สำหรับใครที่ดูในมือถือหรือดูใน iPad นะครับ ก็สามารถดูแบบนี้ได้เลย อันนี้ถ้าใครแบบอยากให้ผมมารีวิวใน iPad ก็คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมนะ ข้อเสียของ iPad ข้อถัดไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความหนักของมันนั่นเองคือความหนักเนี่ยมันมีข้อเสียสำหรับคนที่เล่น gyroscope เว้ย gyroscope ก็คือเนี่ยการเอียงจอแบบนี้ทุกคน gyroscope คือการเอียงจอนะครับ ซึ่งการเอียงจอแบบนี้ผมติดมาเล่นมา ห้า ปีแล้วผมไม่สามารถที่จะเลิกเล่น gyro ได้จริงๆนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องถือแบบนี้ครับทุกคน ผมต้องถือ iPad เล่นแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ยากอยู่นะ เพราะว่าความหนักของมันด้วย แต่หากว่าผมแบบหาที่จับมาจับ iPad เนี่ย และผมเล่นแบบว่าวางนิ้วอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นแบบนั้น เพราะผมชอบการเล่น gyroscope เพราะมันได้อรรถรสการเล่นเกมมากกว่า แค่นั้นเองเลย เหมือนกับเราถือแบบถือปืนจริงๆอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม คือผมอยากได้ feel แบบนี้มากกว่า ผมไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่ผมมาเล่น gyroscope เนาะ gyroscope อาจจะไม่ได้เก่งกว่าคนเล่นนิ้วล้วนอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันแล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าผมชอบไง มันก็เลยเป็นข้อเสียสำหรับคนเล่น gyroscope คือมันหนักนะครับ และข้อเสียของ iPad ข้อที่สามก็คือพกพาไปเล่นทุกที่ไม่ได้นะครับผม เพราะว่า iPad มันขนาดมันแบบดูขนาดมันใหญ่มากนะครับผม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถเอา iPad ไปเล่นได้ทุกที่ไงครับผม แต่ว่า มาพูดถึงข้อดีของ iPad เลยแล้วกันนะครับ ข้อดีของ iPad เลยก็คือหนึ่งนะครับ จอภาพของมันเนี่ยกว้างมากเลยครับผมทุกคนดูดิ ภาพมันกว้างมากเลยครับ ขอโทษที่อาจจะบังไมค์นิดหน่อย และเวลาซูมอะไรอย่างเงี้ย คือมัน คือมันเห็นได้ไกลมากๆนะครับผมทุกคน คือจอภาพมันใหญ่อะครับ และถ้าเทียบกับมือถือ อันนี้ผมมีข้อดีของผมคือผมมีทั้งสองไง ผมก็เลยเอาให้ทุกคนดูได้ ประมาณนี้ เห็นไหมจอภาพ แต่ถ้าผมเอาอย่างเงี้ย คือมันย้อนแสงกับไฟเพดานนะ ขอโทษที่เอียงๆนิดหน่อยนะ มันก็จะประมาณนี้สำหรับมุมมองภาพนะครับผมทุกคน เห็นไหม ถ้าใครที่อยากจะรู้นะครับว่ามือถือกับ iPad เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามือถือเนี่ยวางอย่างนี้ มันสามารถลากลงมาได้อีกหนึ่ง แล้วก็แนวตั้งได้อีก แนวตั้งได้อีกหนึ่ง นั่นก็แปลว่ามือถือกับ iPad เนี่ยมันมีความต่างหน้าจอเนี่ย iPad ใหญ่กว่า สาม เท่านะครับ อันนี้ขนาด สิบเอ็ด นิ้วเนาะ สิบ นิ้วหรือ สิบเอ็ด นิ้วไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่ามือถือเนี่ยก็ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ก็ถือว่าใหญ่แล้วสำหรับมือถือนะ แต่ว่าก็ยังเล็กกว่า iPad อยู่ดี นั่นก็แปลว่า iPad เนี่ยมันได้เปรียบเรื่องของจอใหญ่กว่านั่นเอง และจอใหญ่กว่ามีข้อดียังไง ข้อดีของจอใหญ่กว่าเนี่ยก็คือการมองศัตรูได้ง่ายนั่นเองนะครับผม การมองศัตรูได้ง่าย แล้วก็การเล่นที่แบบมองง่ายอ่ะมันก็โกงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ movement การเล่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กระทัดรัดเหมือนมือถือนะครับ เออ แต่ว่าข้อดีของ iPad อีกหนึ่งอย่างเลยเนี่ยนั่นก็คือการที่สามารถปรับความละเอียดภาพเนี่ยได้แบบสูงมากๆนะครับผม การปรับความละเอียดภาพได้สูงเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของการที่ได้อรรถรสในการเล่นเกมภาพสวยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มันไม่ค่อยร้อนนะครับผมทุกคน iPad อ่ะปรับภาพสุดแล้วนะเนี่ย อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะ ทุกอย่างสุด แต่ว่าก็ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมีความร้อนเกิดขึ้นเลยเว้ย ความร้อนอาจจะเกิดขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้อ่าเยอะขนาดนั้นนะทุกคน เออ ดูดิ แต่ภาพมันสวยมากนะทุกคนดูดิครับ คือภาพมันคมกว่ามือถือนะ นะฮะ ประมาณนี้แหละ คือข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างมันมีประมาณนี้จริงๆนะครับ เท่าที่ผมรู้นะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ คือผมเนี่ยก็เล่นทั้ง iPad ทั้งมือถือเนาะ เดี๋ยวมาพูดนะครับ คือมือถือเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่แล้วสำหรับใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ คือการเล่นในมือถือเนี่ยมันก็เล่นโหดได้นะครับ คือผมก็เล่นในมือถือมาโดยตลอดนะครับ ขึ้น rank ติด top rank อะไรอย่างเงี้ยก็มือถือนะไม่ได้มีผลเลยนะครับ มันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยนะทุกคน ถ้าถามความต่างเนี่ยคือ ถ้าหากว่าใครมาเล่นใน iPad เนี่ยอาจจะกลับมาเล่นในมือถือไม่ได้ เพราะเนื่องด้วย iPad มันใหญ่กว่านะครับ มือถือมันเล็กกว่า การปรับการมองของเราเนี่ยก็ถือว่ายากอยู่นะ เพราะว่าผมแอบเล่นในแท็บเล็ตบางทีเนี่ยกลับมาเล่นในมือถือเนี่ยก็ทำให้ผมแบบสับสนได้เหมือนกันนะครับ มุมมองภาพอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครมาเล่นใน iPad แล้วเนี่ย การที่เล่นใน iPad เนี่ยมันก็ได้เทคนิคใหม่ หรือสไตล์การเล่นก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับสำหรับใครเล่นใน iPad เนาะ แต่ว่าสำหรับใครเล่นในมือถือเนี่ยก็มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือมันเล่นไม่เหมือนกันนะครับ iPad กับมือถือเนี่ยแล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ ถ้าถามว่า iPad โกงไหมโกง แต่ว่ามือถือคนเล่นโหดไหมก็โหดนะครับ แต่ถ้าเอาแบบใจจริงสำหรับความจริงเลยนะครับสำหรับผมลองเล่นทั้งสองมาแล้ว ก็ รู้แล้วก็เข้ามือบ้างนะครับ มือถือเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ เรื่องของจอภาพ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับขั้นที่เราจะแพ้ขนาดนั้นเลยนะครับ แบบแพ้ทางโอ้โหโจยคนเล่น iPad แล้วแบบ iPad โกงเกินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้น เล่นใน iPad แล้วโอเคคม แต่ว่ายิงโดนบ้างไม่โดนบ้างมันก็เหมือนมือถือแหละครับ สุดท้ายแล้วอยู่ที่ความเคยชินของเราจริงๆ คนที่เล่นมือถือมาเก่งๆ มาเล่นใน iPad ก็กากได้นะครับ เขาเรียกว่าอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็ความเคยชินนะครับ แต่ถ้าถามจริงๆก็ iPad โกงกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะสำหรับใจจริงของผมเลยที่อยากจะบอกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ คลิปนี้ผมก็จะมาแบบมาพูดด้วยว่าผมเนี่ยสามารถมาเล่นใน iPad ได้หรือเปล่าเนาะสำหรับใครที่ดูผมมาตั้งแต่แรกเล่นในมือถือมาตั้งแต่แรกติดตามผมตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าผมมาเล่นใน iPad เนี่ยทุกคนโอเคหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่ติดอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาลองไลฟ์สดเล่นใน iPad ด้วยนะครับมาดูกันว่าผมจะเล่นใน iPad ได้หรือเปล่า แล้วก็จะได้เล่น iPad แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมจริงจังไหมเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ในการสรุปข้อแตกต่างสำหรับ iPad กับมือถือนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย